ทางภาคเหนือก็โอ้ยเห็นน้ำท่วมน้ำหยังเบิ่งข่าวแล้วก็จังได๋ก็ขอเป็นกำลังใจสู้เด้อครับเป็นแรงใจเห็นได้ภัยธรรมชาติเฮาเนาะบัดว่าล่ะ
แม่น้องไอ้สิแกงผักขี้เหล็กใส่อันหมูสามชั้นจ้ะ
ตอนพอดีคำหน่อยแม่ตู้เปื่อยดีว่ะกินมื้อนั้นก็ว่ามันไข่อยู่เด้กำลังเร่งไฟอยู่อีกบ่โดนได้กินซ้ำมีตู้หั่นข้าจอกแล้วเพิ่นว่าบวกอยู่
เพิ่นแต่ว่าไอ้ผักซี่จ้ะ
หอมน้ำปลาแดกห่วยๆอยู่
ผักขา
โอ้ยจะว่ากินหยังเป็นกินหยังเนาะพี่น้องเอ้ยผักอีตูเนี่ยหอมไปอีกแบบนึง
หล่นบ่พี่น้อง
หล่นบ่หล่นว่าติ สวัสดีครับสวัสดีที่สมองสุบ้านครับสวัสดีพี่ๆน้องอยู่ไกลอยู่ไทยอยู่นอกก็ดี เช้านี้มื้อนี้ก็ พี่รุ่นก็มารีวิวให้พี่น้องเฮาเบิ่งดอกไม้สวยๆงามๆดอกไม้เหลืองๆ ให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งเช้านี้ก็อยู่พี่ล่ะครับหน้าข้างถนน เลี้ยวไปพูนกกบกใหญ่นี่ทางนี้มันหน้าแม่น้องไผครับเขางาม ช่วงนี้บ้านเฮาฝนก็ยังขาดช่วงอยู่ โอ้ยเห็นเบิ่งข่าวทางเพชรบูรณ์ทางภาคเหนือบ่ว่าทางภาคเหนือทางญี่ปุ่นเนาะเป็นได้เนาะแม่แหม่มทางญี่ปุ่นเฮาทาง เดี๋ยวก็ว่าฝนเดี๋ยวก็ว่า แผ่นดินไหวทางภาคเหนือก็โอ้ยเห็นน้ำท่วมน้ำหยังเบิ่งข่าวแล้วก็ แต่เหลือตัวเนาะพี่น้องเนาะจังได๋ก็ขอเป็นกำลังใจสู้เด้อครับเป็น แรงใจ เห็นได้ภัยธรรมชาติเฮาเนาะบัดว่าล่ะ มันก็หลีกเลี่ยงบ่ได้เดี๋ยวก็ค่อยบกค่อยลงไปแล้วครับ สู้ไป เขียวทอมอยู่แต่ว่าต้นไม้แต่ว่า พืชผักแม่ตู้กำลังเก็บผักขา
จ้าหวัดดีจ้า เก็บผักขาอัน ไปแม่น้องไอ้ว่าสิแกงผักขี้เหล็กพุ่นน่ะเรื่องนี้ยอดงามงาม
โอ้ คักอยู่เด้เนาะ
งามคัก ผู้ลางคนเพิ่นก็สิมักเอาไปทอดใส่ไข่
โอ้
ผู้ลางคนก็สิไปใส่แกงหน่อไม้อันนี้สิไปใส่แกงผักขี้เหล็กเด้อจ้ะนี่เรื่องเนี้ย
เอาหลายๆหลุดปาดเอาเลยแม่ตู้
สามอันยอดปาดรวดเดียวเลย
ยอดงามๆ
เพิ่นว่าเอามีดปาดไปจังปงเพิ่นน่ะ
เด็ดก็เด็ดยากอยู่เด้ล่ะแม่ตู้
เพิ่นน่ะ
งามแล้วฮอดปานได้หลายอยู่แม่ตู้
งามคัก ส่ำนี้ก็พอแล้วเนาะ
แม่น
ไป
ไปพี่ดิ
ส่ำนี้ก็สิโอ้เหาะ
ว่าใบอ่อนๆมันสั่นแม่ตู้บ่เอามาโลด นี่ไหม เนี่ยใบอ่อนๆแต่เสียดายมัน นั่นล่ะไป
พอแล้วล่ะ
นี่บ่เนี่ยเสียดายมันตัว
ไป พอแล้วปาด งามคัก ปาดเท่าใดปง
ย่างมานี่บ่เขียบเป็นก้อนเป็นก้อนอยู่ก็เลยพี่น้องเฮาได้เบิ่ง โดคักเนาะนี่เนาะ ข้างหัวทาง พี่น้องแขกไปไทมาห้วยหิวๆเขามาท่วมด้วยสุกนี่โอ้ยว่าเป็นสวรรค์ปวดพุ่นเด้ ปวด แต่ว่าดกอยู่ครับบ่เขียบเฮาไปเบิ่งแนวอยู่ได้กินนำแม่นางไอ้
ทางนี้แม่น้องไอไปขนฟืนมา อยู่ค่ะ
นี่จ้าแม่น้องไออิสานบ้านดงน้อยจ้ะ ไปส่องเบิ่งหน้าห้วย ก็เลยเอาฟืนมาพร้อมจ้ะ ฟืนอยู่หน้าห้วยไปส่องเบิ่งเขาหน้าห้วย โอ้ยบ่งามดอกพี่น้องที่นี่ เขาหน้าห้วยบ่งาม ย่านเสียเที่ยวก็แล้วฟืนมาพร้อม พอได้ดัง
ดังลูกดีแล้วงานหน่อย
เอาใบพอได้อันอ้อยเอาใบอันมาถ้าอ้อยไฟพร้อม บ่แม่นว่าเอาใบมาหยังนำ
อ้อยไฟลุกดีจังหยังตัว
ดีคักโพด
ยังอยู่ในกินตอนเช้า เก็บขากำลังเตรียมผัก
เบิ่งพี่น้อง
นั่งหญ้าไว้
แม่น้องไอ้สิแกงผักขี้เหล็กใส่อันหมูสามชั้นจ้ะนี่เครื่องครบแล้ว มีอีกอันหนึ่งเด้ ขาคอของโปรดแม่ม่วน
ตีนจอกภาษาหนึ่งเขาเอิ้นเนาะ
<laughs> แม่
บ้านเฮาเอิ้นเล็บงัวบางคนก็ขาจอกเพิ่นว่า
ขาคอ จอก แกงผักขาอันแกงอันผักขี้เหล็กใส่ผักขา
แกงผักขาใส่ผักขี้เหล็กกันล่ะ
ครบเครื่องละ <laughs> มีแต่ผักกับผักละพี่น้องมื้อนี้ ใส่หมูสามชั้นพะนะ
ในตู้กำลังยองยานางอยู่
อย่านั่ง
ยองที่ขุนๆใส่กับ แกงผักขี้เหล็กมันก็แซ่บเด้
เดี๋ยวยองกัน
เอาใบมานี่บ่เอามาหยังนี่พี่น้องเอามาถ้าอ้อยไฟพร้อม ว่าเอาฟืนคือเอาทั้งใบทั้งนั้น มาถ้าอ้อยไฟจ้ะ
พี่ว่าสิบ่ได้หาเฟียงว่าติ
แม่น <laughs> บ่ได้หาเพียงเนี่ย
หัวหันบักขามป้อมหัวมันจัง น้ำบ่หู
แดงใส่น้ำ เตือนจ้ะบัดนี้ ผักขี้เหล็กเฮา บ่หน่อยเด้อพี่น้องนี่ <laughs> คันมันแตกออกนี่บ่หน่อย <laughs> นี่ ต้มใส่โคกกับอีแม่ว่านนี่เอามาทั้งเห็ดทั้งผักขี้เหล็ก อันนี้หมูจ้ะหมูสามชั้น ลูกโดดลงไปน้ำ หอมแดง พริกสดจ้ะตำใส่กัน ตะไคร้จ้ะ ตะไคร้ ผงนัว เอาปลาแดกแซ่บปลาร้านัวปลาหน่อยช่วยเดิมคือเก่าล่ะพี่น้อง
ไม่ได้จะขายดีกระดอกเดียว
ขายแบบทะเลทะเล
<laughs> ขายดีคัก แนวแซ่บเนาะพี่น้อง
ไล่ไฟพังเลยล่ะเพิ่นว่า
เฮ็ดนำก็บ่ทัน
ปลาแดก แต่ว่านั่นสู่นั่นบ่ได้เด้แม่
สู้หยัง
แก้วแมงดาบ่ได้ แก้วแมงดานี่มาแฮงสุดๆ
โอ้ยปลาแดกก็ขายดีคักพี่น้องเฮ็ดนำจนบ่ทันพะนะ
แม่น
แพ็กน้ำมูใจว่า
<laughs> น้องมะลิว่าแพ็ก
พอยรุ่นเบิ่งอันอีหลาคานงอมเงาะงอมเงาะอยู่น้องมะลิโอ้คานเป็นแล้วตัวติไปไปเอาไปข้างเฮา
<laughs> ขายดีไรอ่ะ ดีบ่พี่น้องบัดนี้
เร่งไฟขึ้นบัดนี้ก็ได้กินดอกบุโดนดอกแกงผักขี้เหล็ก
เอ้ยข้าวเดียวทันเดียว
นี่ตู่กำลังหั่นขาจอกอยู่พี่น้อง
ตอน
ตอนพอดีคำหน่อยไหมตัวเปื่อยดีว่ะ
เปื่อยดี
ที่เฮากินมื้อนั้นก็ว่ามันไข่อยู่เด้
เปื่อยดีอยู่
พ่อกิน
บ่เฮ็ดตอนน้อยปานใดดอกมันเปื่อยดีอยู่
ติ มั่นใจใน นั่นอยู่ว่าติ
แม่นเปื่อยดีดี
ผู้คุมมันไฟก็
ไฟจ้ะพี่น้อง
กำลังเร่งไฟอยู่ อยู่บ่โดนได้กินซ้ำมีตู้หั่นขาจอกแล้วเพิ่นว่าเร่งไฟอยู่
กำลังเดือดแล้วล่ะ
โอ้ยฟังแต่เสียงแล้วพี่น้องเอ้ย บัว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 อยู่หอมน้ำปลาแดกห่วยๆอยู่
เพิ่นแต่ว่า อายให้ควรไฟ
พอซีมตัวนี้
ซิมเบิ่งกันนะพี่น้อง ว่าซิมแล้วดิ เติมเกลือจังหน่อย
ก่อนจักหน่อยติ
แม่น้องไอ้ว่าใส่เกลือ เสร็จ เกลือจังหน่อยก็เสร็จแล้ว แต่แซ่บไปพี่น้อง รัวรัวอยู่เข้ากัน กับหมูสามชั้น คักเป็นยัง แซ่บแล้วพี่น้องบัดนี้เอาผักอีตู ผักซี่จ้ะ ขาดบ่ได้แกงหน่อไม้ ผักขาแม่มเต็มหม้อเลยเอาลูกโดดใส่ลงไป
ทางเคียงข้านเพิ่นเอิ้นผักเหม็น
ผักเน่า
ผักเน่าติโอ้ย
<laughs> บ่ผักเหม็น
โอ้ยขอไฟหลายๆเด้อพี่น้องเอ้ย
<laughs> ยาน้องไฟบนเอิ้นผักเหม็น
ผักเน่า
ผักเน่าผักเน่า
โอ้ผักเน่า
โอ้ย
โอ้ยจำชื่อผิดเนาะ
ผักเน่าเพิ่นว่า
โอ้ยจะว่ากินหยังเป็นกินหยังล่ะพี่น้องเอ้ยผักอีตูเนี่ยหอมไปอีกแบบนึงผักขาก็หอมไปอีกแบบนึงบัดนี้
ขาดบ่ได้
ผักซี่ก็หอมอีกแบบนึงสามหอมครับ
สี่
เป็นแต่ส่วนเป็นแต่บัวนำกันคักอยู่นะ
กินผักคักๆได้พี่น้องมื้อนี้
ไปเฮา ปรุงบัดนี้เฮา
ผักนั่นจักหน่อย แซ่บก็ได้พี่น้อง ไป โอ้ หล่นบ่พี่น้อง
หล่นบ่หล่นว่าติ
เอาไว้ละพอ กินข้าวกัน
แซ่บครับ
โอ้ยหอมห่วยๆพี่น้องเอ้ยมาเด้อ FC สมองสมบัติครับมาสวนน้ำกัน ตอนเช้านี่ อุ่นพี่น้อง
แม่นต้มแล้วล่ะแต่ว่าก็อุ่นร้อนๆใส่เอา ใบตะไคร้มาใส่ให้มันหอมแหมพ่อใหญ่รุ่น ขาจอก
มันพอเอาดอกนี้ตัว
เอาได้แล้วเด้เดี๋ยวสิตักเอา ต้มขาจอก
กินมื้อนี้ก็ถือว่าคักอยู่เด้เนาะ
ผู้ลางคนเพิ่นนั่นต้มยำมันก็แซ่บ
แซ่บอยู่
เอาขวมละหม้อข่อย
เอ้ย เอา
เอา
หมอจะขวมก่อน
<laughs> พี่น้องฮ้องนำล่ะไป
เด้อจ้ะ แกงผักขี้เหล็กใส่หมูสามชั้นนำกัน เที่ยแรกเด้พี่น้องนี่ ทางนี้ ขาคอจ้ะ เอาขาดบ่ได้กับผักเฮาบักถั่วในสวนแจ่วจ้ะ อันนี้ ของหวานสาคูประตู ประตูกวน
ผมจะตีซีมตัว
<laughs> เฮ็ดไปวัด
คนสักครู่ตีเจียนคนใส่บัตรหมอนึง
เฮ็ดไปวัด เฮ็ดไปวัดหมอหนึ่ง
หากินน้ำ หากินน้ำ
ก็เลยเฮ็ดมาหน้านำทั้งกินทั้งทานเพิ่นว่า
กินบ่ล่ะ
ซิมเบิ่งกันนะลุงรุ่นคือเป็นตาแซ่บแท้
เอาซ่อนแต่เอานี่เอาซ่อนเนาะ
อายทวนๆอยู่
ซิมแนวเอา ความซ้อนสองอัน
กินแนวหยัง หมูสามชั้นกับแกงผักขี้เหล็กมันเข้ากันบ่ซะนี่
มันคือหมกแกงเอาใหม่
เที่ยแรกเด้
ทีแรกของมันแม่น้องไอ้เฮ็ดสู่หมูกิน
แม่น
ขมพอดีพอดี
ขมพอดีติ <laughs> ผู้มาขม
อืม
อ๋อ เป็นไง
มาเด้อพี่น้อง FC สมองสุบ้านแล้วครับ
ลูกโดดใส่น้ำปลา
กินนั่น แกงผักขี้เหล็กต้มขาจอกน้ำหมูของรุ่นครับ
แกงผักขี้เหล็กเนี่ย
คุยเอา คุยเอา มาแกงหยังก่อน บ้านเฮาแกงหน่อไม้อะ
แกงน้ำใหม่ นี่แกงผักขี้เหล็ก
อาหารบ้านเฮาพี่น้อง ตามฤดูกาล
แซ่บเลย แกงผักขี้เหล็ก
ราคาอ่อนๆเหมือนใส่กินก่อน
เป็นเห็ด
จังเลย
เห็ดบ่ออกอยู่แต่ว่าออกอยู่เด้เนาะแม่เห็ดมันจะว่าเห็ดบ่ออก
กันมันอ้อมเนาะ มันอ้อมโคกมันได้
มันเจ็บเห็ด ก็แม่ม่วน โอกาสพาอ้อมโคกจานเมื่อย เฮ็ดตลอดหน้าแม่
มันสิเฮ็ดปวกออกหรอบ่
แม่นำไป
เข้ากันอยู่ตัวนี้
หากันบ่เนาะ
แซ่บอยู่เด้เนาะ
มาเด้อพี่น้อง
เข้ากันคือกันเนาะ ข้าขอกับอันหนัง
ธรรมดามันคู่นี้กับคู่นี้มาหากันแต่ว่ามื้อนี้เอาหมูใส่แซ่บคือกันเนาะ ขอแล้วทุกผู้มัก อืมอืม อืม
แกงหมูสามชั้นใส่ผักขี้เหล็ก เดี๋ยว ผักชีบ้านเฮาจอดลงน้ำเพียงไงเนี่ยโอ้ยสุดนี่
นี่เหรอพ่อเขาซี่ก็มีเลย
อืม อืม
สามหอมคนนี้อยู่นี่
อืมแซ่บต้อง
หมกถั่ว สดๆหวานๆพี่น้อง
ไม่ม่วนเก็บก็บ่ทันแจ้งเนี่ยเจ้า
มาไต่เอา ยันบ่ทันวัดวัด
เออ ถ้าสิไปวัด
เอาไปทาน
อืม
มันแต่เอาบักทั่วปั่นไปเก็บเห็ดดิ
ทาน ได้ทานสุยาง เอาบักนาวไปทานพร้อมแม่ว่า
ยันเจ้าหน้าเจ้าหลัง
อืม เจ๊กเหลียวอย่างนี้
คน
คนคน
น้ำเย็น
ญาติกระดูกกัน
ไม่น้อง น่ากระโดดกับไก่สิ
บ่พ้นตัวไก่บ่ได้เอาน้ำเย็นไปซอย
ไก่มันก็ หวงลูกมัน
ข้างอยู่เนาะมึงเนาะ
ไปใส่กัน
พี่กับน้องไปซอยกัน
ไก่มันก็หวงลูกมัน
ตามทหารเสียนี่ซอยกันดีดี หาหนูก็หาซอยกัน
บ่ตักปลาคาไปถุงนั้นนำเนี่ย
เข้ากัน
แมวคือ
บ่มา
แม่แล้วก็กินปลาขาดิ
แม่บ่มัก
แล้วว่าหมักปลาขาคือเฮา
พอแล้วอิ่ม น้ำพอ น้ำ
ปลาคาส่วนใส่มันแซ่บเด้อ ขอบคุณ FC ครับขอบคุณพี่น้องบ้านเฮาที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามอิสานบ้านดงน้อยครับเช้านี้มื้อแกงผักขี้เหล็กใส่หมูสามชั้นโอ้คักอยู่พร้อมต้มขาจั๊ก
แซ่บครับ
จะได้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้นะครับสวัสดีครับ
จ้า
สวัสดีจ้า
อ๋อ